ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงใช่ไหมคะ อ่ะ แรงก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ก็คือแรงดึงกับแรงผลัก แรงดึงเนี่ยก็คือ อ่ะ แรงดึงก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานะคะ ส่วนแรงผลักก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากตัวเรานะคะ อ่ะ ซึ่งแรงนะคะมันก็จะแบ่งได้เป็นสองแบบนะคะ ได้เป็นอีกสองแบบเหมือนกันนะคะ แรงที่กระทำต่อวัตถุนะ ก็จะเป็นแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะคะ อ่ะ แรงสัมผัสนะคะก็คือการออกแรงอ่ะฮะ การออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ โดยทั้งสองเนี่ยจะต้องมีการสัมผัสกันนะคะ อย่างเช่นการดึงเชือกจูงม้านะคะ แล้วก็การผลักประตู ส่วนแรงไม่สัมผัสก็คือการออกแรงนะคะ ของวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่ง โดยที่วัตถุทั้งสองเนี่ยไม่สัมผัสกัน อย่างเช่นการร่วงใบไม้ร่วงหล่นจากต้นไม้นะคะ ลงสู่พื้น อันนี้ก็จะเป็นแรงไม่สัมผัส อ่ะ ทีนี้เรามาดูจากคำถามนะคะ อ่ะ จากคำถามเขาถามว่า นักเรียนคิดว่าเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือใช้ทำโครงสร้างบ้านเป็นแม่เหล็กหรือไม่ เพราะอะไร อ่ะ ทีนี้เราจะมาเข้าในหัวข้อที่สามนะคะ หัวข้อที่สามนี้ก็จะเกี่ยวกับแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กนะคะ ซึ่งโลหะบางชนิดเนี่ยก็อย่างเช่นเหล็ก นิกเกิล คาร์บอน พวกนี้เนี่ยเมื่อเข้าใกล้แม่เหล็กแล้วเนี่ย นักเรียนรู้จักแม่เหล็กไหมลูก แม่เหล็กเนี่ยก็คือจะดึงดูดวัตถุที่เป็นโลหะใช่ไหมคะ อ่ะ เมื่อวัตถุที่เป็นโลหะเหล่านี้นะคะ มาอยู่ใกล้กับแม่เหล็กเนี่ย จะถูกแรงดึงดูดนะคะ ทำให้โลหะเหล่านั้นเนี่ยไปติดกับแม่เหล็กนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่โลหะทุกทุกชนิดนะคะ ที่จะเกิดแรงดึงดูดกับแม่เหล็กได้นะคะ แต่ว่าถ้านำแม่เหล็กกับแม่เหล็กมาใกล้กัน เราจะพบว่าจะเกิดแรงกระทำระหว่างแม่เหล็กนั้นนะคะ ทั้งชนิดที่เป็นแรงดึงดูดและก็เป็นแรงผลักนะคะ ซึ่งการเกิดแรงดึงดูดและแรงผลักระหว่างแม่เหล็กนั้นมันขึ้นอยู่กับขั้วของแม่เหล็กด้วยนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ แม่เหล็กก็คือวัตถุชนิดหนึ่งนะคะที่มีสมบัติดึงดูดสาร แม่เหล็กได้นะคะแม่เหล็กจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือแม่เหล็กธรรมชาติหรือเรียกว่าแมกนีไทต์นะคะแหล่งที่พบแร่แม่เหล็กในประเทศไทยก็ได้แก่จังหวัดอะไรลพบุรีนครสวรรค์เลยชลบุรีระยองกระบี่และนครศรีธรรมราชนะคะ สองเป็นแม่เหล็กประดิษฐ์นะคะรูปร่างก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นแม่เหล็กรูปตัว ยู ในรูปนะคะ แม่เหล็กแบบแท่งแม่เหล็กรูปวงแหวนและแม่เหล็กรูปเกือกม้านักเรียนจะเห็นไหมคะในภาพ ในภาพนักเรียนเห็นไหมว่ามีตัว N กับตัว S อยู่อ่ะตัว N กับตัว S ในแม่เหล็กนี้ก็จะเป็นขั้วของแม่เหล็กนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันต่อไป อ่ะทีนี้เรามารู้จักคำว่าสารแม่เหล็กกันก่อน สารแม่เหล็กคืออะไร สารแม่เหล็กนะคะก็คือวัตถุที่แม่เหล็กเนี่ยสามารถ ดึงดูดได้นะคะวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กนะคะก็จะได้แก่โลหะบางชนิดยกตัวอย่างเช่นเหล็กนิกเกิลและคาร์บอนนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นน็อตอ่ะซึ่งโลหะเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำมา ทำมาเป็นวัสดุต่างๆอย่างเช่นนะคะ น็อตคลิปหนีบกระดาษตะปูแล้วก็ลูกกุญแจนะคะพวก สิ่งเหล่านี้จะเป็นสารแม่เหล็กนะคะก็คือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ อันที่สองนะคะเป็นวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะยกตัวอย่างเช่นไม้แก้วยางกระดาษโลหะบางชนิด ได้แก่ทองแดงสังกะสีเงินและอลูมิเนียมนะคะซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้นะคะอ่า ทีนี้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแรงของแม่เหล็กกันบ้าง อย่างที่บอกไปนะคะว่า แม่เหล็กเนี่ยมันจะมีอยู่สองขั้วใช่ไหมคะอ่า ซึ่งสองขั้วนี้ก็คือขั้วเหนือตัว north สัญลักษณ์ก็คือตัว N นะคะ อันที่สองคือขั้วใต้สัญลักษณ์ก็คือ south สัญลักษณ์คือตัว S นะคะอ่ะตัว N กับตัว S นะคะเขาก็ย่อมาจาก ตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะอ่ะแล้วก็ขั้วเหนือเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขั้วอะไรคะลูก อ่ะไม่มีอะไรนะคะลูก อ่ะ ซึ่งอ่ะขั้วเหนือ ขั้วเหนือภาษาอังกฤษก็คือ north นะคะ ซึ่งใช้สัญลักษณ์ใช้สัญลักษณ์ก็คือ N นะคะ ส่วน S นะคะ เรียกว่า ขั้วใต้นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ south นั่นเอง ซึ่งแม่เหล็กเนี่ยจะมีแรงแม่เหล็กอยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็กนะคะ ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กเนี่ยจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงที่สุดเลยนะคะ ก็คือมีแรงดึงดูดเยอะมาก และจะลดน้อยลงนะคะ เมื่อจะมาเมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางแม่เหล็กนะคะ โดยที่แรงแม่เหล็กเนี่ยจะวิ่งออกจากขั้ว เหนือไปยังขั้วใต้นะคะอ่ะนักเรียนเห็นไหมจากในรูป อ่ะรูปแท่งแม่เหล็กนะคะ อ่าการวิ่งของแรงแม่เหล็กนะคะ ก็คือเห็นลูกศรไหมลูกอ่าลูกศรนะคะ จะวิ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้นะคะอ่า นี่จากรูปก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ แรงดึงดูดนะคะ อ่ะทีนี้แรงระหว่างเรามาดูแรงระหว่างแม่เหล็กกันบ้าง แม่เหล็กแต่ละแท่งเนี่ยจะมีแรงกระทำต่อกันและกันนะคะ โดยอาจจะเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกัน ก็คือ เมื่อระวางขั้วต่างกันไว้ใกล้กัน มันจะทำให้เกิดแรงดึงดูด อย่างเช่น วาง ขั้ว N กับขั้ว S ไว้ใกล้กันนะคะ ก็จะเกิดแรงดึงดูดขึ้นนะคะ แต่ว่าเมื่อเราวาง แม่เหล็กขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กันเนี่ย มันจะทำให้เกิดแรงผลักนะคะ ไม่ว่าอ่ะอย่างเช่นเราวางขั้ว N กับขั้ว N ไว้ใกล้กันนะคะ มันก็จะเกิดแรงผลักขึ้นนะคะ แล้วก็ การวาง S กับ S ไว้ใกล้กันก็จะเกิดแรงผลักขึ้นนะคะ ซึ่ง วิธีการนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถนำไปใช้ในการทำเป็นของเล่นได้นะคะ โดย ใช้แม่เหล็ก อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น นักเรียนเคยเห็นรถไหม รถประดิษฐ์นะคะ ที่เขาเอาแม่เหล็กไว้นะคะ แล้วเขาก็ใช้แม่เหล็กขั้วที่มันเหมือนกันเนี่ยไปเจาะใกล้ๆทำให้รถเนี่ย สามารถวิ่งได้นะคะ ซึ่งเป็นรถของเล่นนะคะ ไม่ใช่รถของจริงนะ อ่ะทีนี้ประโยชน์ของแม่เหล็ก มนุษย์เราเนี่ยสามารถนำประโยชน์จากสมบัติของแม่เหล็กเนี่ยมาประดิษฐ์เป็น ของเล่นของใช้ต่างๆได้ก็คือ อ่ะติดแผ่นแม่เหล็กไว้ที่ผนังห้องครัวแล้วนำเครื่องครัวที่เป็นสารแม่เหล็กมาดูติดกับแม่เหล็กเพื่อความสะดวกในการใช้งานอ่าจากในรูปนะคะ สองนะคะ ใช้แม่เหล็กติดที่ประตู ตู้เย็นเพื่อทำให้ตู้เย็นปิดสนิทและป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้นะคะอ่ะซึ่งยางหุ้มตู้เย็นนั้นน่ะก็หุ้ม อะไรคะแม่เหล็กเอาไว้นะคะตรงขอบตู้เย็น สาม นำแม่เหล็กมาทำของเล่นโดยติดแม่เหล็กไว้ที่ปลายคันเบ็ดเพื่อดึงดูดกับ ตัวปลาที่มีแผ่นเหล็กติดอยู่ห้าของเล่นอันนี้ใครเคยเล่นบ้างนะคะอ่ะเขาก็จะเอาแม่เหล็กติดไว้ที่ ปลายคันเบ็ดใช่ไหมคะแล้วเราก็โยนลงไป อ่าให้ปลามันงับ อันที่อ่าต่อมาก็คือใช้แม่เหล็กทำเข็มที่อยู่ในเข็มทิศเพื่อใช้หาทิศทาง อ่า อ่าเป็นคู่ทิศ N กับ S นะคะอ่า อ่าจากคำถามที่ถามไปข้างต้นก็คือเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วเนี่ย หรือใช้ทำโครงสร้างบ้านจัดเป็นแม่เหล็กใช่หรือไม่ก็คือ ไม่ใช่แม่เหล็กนะคะแต่ว่าเป็นสารแม่เหล็กนะคะเพราะว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือทำโครงสร้างบ้านได้นะคะ อ่าซึ่งวัตถุที่ทำให้แม่เหล็กสามารถดูดได้ก็จะเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเอง ทีนี้ เรามาดูใบงาน ของเรากันบ้างนะคะ อ่ะจากครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้เกี่ยวกับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสไปใช่ไหมคะ อ่ะครั้งนี้ เราก็จะมาดู อ่ะเฉลยนะคะอ่ะรูปแรกเตะฟุตบอลก็จะเป็นแรงสัมผัสรูปที่สองเล่นชิงช้าก็แรงสัมผัสนะคะรูปที่สามลูกบาสลงห่วงเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะเพราะว่าลูกบาสมันตกลงมา อันที่สี่นะคะเข็นของก็เป็นแรงสัมผัสอันที่ห้าแม่เหล็กก็เป็นแรงไม่สัมผัสอันที่หกเข็มทิศนะคะก็เป็นแรงไม่สัมผัสเช่นกันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูใบงานสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำเครื่องหมายหน้าข้อที่ถูกและเครื่องหมายหน้าข้อที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องแรงแม่เหล็กนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่น แม่เหล็กเป็นวัตถุที่สามารถดึงดูดที่เป็นเหล็กได้อันนี้ถูกหรือผิด อ่าถ้าถูกนักเรียนก็ติ๊กลงไปถูกนะคะแม่เหล็กมีแรงดูดและแรงผลักอันนี้ใช่หรือไม่ อ่าถ้าถูกนักเรียนก็ติ๊กถูกนะคะ อ่ะแม่เหล็กมีส่วนอ่ะ ที่เหลือข้อ สามถึงสิบ นักเรียนให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ค่ะสำหรับการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษานะคะก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ